อ่าสวัสดีครับอ่าแม่นไผจะเป็นลูกเขยน่ะคิดดีๆเด้อบ่แม่นได้ซื้องัวอ่าซื้ออันงัวน่ะแม่แถมลูกน่ะบ่แม่นเด้อซื้อเฮือนแถมซ่านน่ะบุญสร้างแต่ปางหลังนั่นน่ะ มันบ่แม่นเด้อ อันแม่เฒ่าก็ปากเป็นบัดนี้ อันลูกสาวก็ไปเว้าให้แม่เฒ่าฟังบัดนี้ โอ้ย ยุแย่งอีห่าเนี่ยก็เว้าคาศอกออกคาว่าพู้นแหล้วครับบัดนี้ เว้าไปทั่วทีปทั่วแดนเนี่ยแม่เฒ่าก็หิวคอนเทนต์แน่บัดนี้ เว้าแล้วบัดนี้ ถ่ายมาเลยนะกันนี่กูมาพูดแทนลูกแทนลูกแทนหลานกูนะ อืมทำไมมึงเป็นไม่เป็นผู้อ่าอะไรนะมึง มึงไม่เป็นผู้ชายเลย อืมนะ ให้หน้าตัวเมีย อืมมึงเอาหัวไปมุดอยู่ในรูไหนเขาพูดให้มึงทำไมไม่ออกมาปกป้องลูกมึงฮะ มึงมุดอยู่ในผ้าถุงที่มึงขายนั่นเหรอเพิ่นว่าได้พี่น้อง เอฟ ซี ไปด่ามันบัดนี้ โอ้ยครับพี่น้อง เอฟ ซี ในกรรมเว้นกูว่าอยู่ กรรมเว้นบ่ยั่งหยังบัดนี้ครับ อันนี้แหละครับบ้านแตกสาเหลกขาดครอบครัววิบัติครอบครัวชิบหายด่ากันป้อยกันและและความจริงก็จะออกมาบัดบัด ความจริงจะออกมาอย่าให้พูดนะมันพูดแบบนี้อย่าให้ผมพูด อย่าให้ผมพูดเอาละครับอีกไม่นานครับ อีกไม่นานมันบอกว่าอย่าให้ผมพูด นั่นไงครับพี่น้อง เอฟซี
อันความจริงน่ะ ความจริงอยู่ที่ผมน่ะ
อ่า
ไม่แน่นะ มันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องเงิน
อ่าความจริงอยู่ที่ผมมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะครับพี่น้อง
มันไม่แน่นะ อาจจะมีเรื่องความจริงเรื่องอื่น
มันไม่แน่นะครับในเมื่อคนเรามันเหลืออดนะครับนะ
อืม
อ่าแล้วมันจะออกมาแฉหมดทุกสิ่งทุกอย่างออกมาพูดเลย อ่าออกมาพูดเลยอย่างนั้นอย่างนี้มึงพูดอะไรอดีตเขาไม่ได้เห็นหัวมึงเลยมีแต่เขาจะยำหัวมึงให้เหยียบมึงจมตีน
อันที่โดนปิดปากมานานก็พูดพูดบ้างก็ได้นะ
อ่า นะ อันนี้ไม่แน่นะแม่นอกไส้นะแม่เท่าห้างนะ ความจริงอยู่ที่ผม ความจริงอะไรครับพี่น้องตีโจทย์ให้มันแตกครับ ความจริงมันคืออะไรครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง อย่าให้มันพูดนะคนแบบนี้นะ มันจะพูดออกมาหมดเลยนะทีนี้ อ่ามันไม่ได้ใช่แค่เงินที่ส่งให้แต่ละเดือนแต่ละเดือนความจริงคืออะไรครับ อ่าอย่าให้ผมพูดความจริงนะ ขู่แล้วครับ เอาล่ะมึงจะยังไงล่ะทีนี้ เขาพูดเป็นในๆนะพี่นาดานะ อ่าเดี๋ยวก็ได้รู้ความจริงครับนี่แหละครับครอบครัววิบัติครอบครัวชิบหายใส่ร้ายมันเข้าไป
เอาใส่ลายมันเข้าไป
เดี๋ยววันนั้นแปลงที่หนึ่งแปลงที่สองก็รู้กันครับ ว่ามีการซื้อขายหรือมีการอะไรทั้งสิ้น หรือจะมีคนให้การเท็จไม่รอดครับเจ็ดปี กูบอกไว้เลย แล้วจะมีคนเบิกความเท็จด้วยครับ เอาพูดให้มันไปเรื่อยๆพูดให้มันไปเรื่อยๆอ่าอืม
คุณนอนมันก็ไม่แน่นะ
อ่าอย่าให้ผมพูดความจริงนะ
มันก็ไม่แน่นะบางที
บางครั้งคนเรามันเหลืออดไงครับพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี บางครั้งคนเรามันเหลืออดมันก็พูดออกมาบ้างไม่ยุ่งแล้วอย่าไปยุ่งกับมันใช่ไหมล่ะเออความจริงที่ถูกเปิดเออเพราะกัดกระเดงตายเพราะตัวเองนี่แหละครับเพราะคนเราโดนกดดันกดดันกดดันไปเรื่อยๆอย่าให้ผมพูดความจริงนะ
คือไม่ยุ่งแล้วก็ยังมาหาเรื่อง คันเนาะ
อ่า
คือก่อนก็
มันมีในในนะครับความจริงคืออะไรครับ
หาเรื่องเขา
หาเรื่องเขาไงครับพี่น้อง เอฟ ซี ใช่ครับอาจมีคำว่าฟางเส้นสุดท้าย
ใช่
ใช่พี่ฟางเส้นสุดท้ายแล้วมันเหลืออดแล้วครับจะเขาจะมันจะแฉพฤติกรรมของอีนี่ไงมันก็ยังห่วงลูกมันด้วยไงพี่น้องแต่มึงนี่ทำมันได้ไงทำมันได้ลงคอ
มันไปอยู่ในโลกของมันแล้วยังจะดึงมันมา
ไม่ว่าจะเป็น อ่ามันอยู่ในโลกของมันมึงกัดไปทั่วเลยตอนนี้ยิ่งเมื่อวานนี้ยิ่งแซ่บบักไหลเละเลยทีนี้
แซะสิมันเป็นแผนการนะ
อ่า นะเป็นแผนการ
แซะให้อะไรให้ตอบโต้ไงเขาจะเอาให้หนักไง
อืม <coughs> อืมใช่ไงแซ่ให้มันตอบโต้ไงบางนี่ก็จะหลงกลมัน
อ่ะ เออ
กูบอกมึงเลยมึงตั้งสติให้อยู่นะถ้ามึงไปหลงกลมึงเรียบร้อยเลยกูบอกมึงเลยไม่ได้เสียเงินกับเสียเงินอ่าถ้ามึงซิแตกเบียร์แล้วมึงอย่าไหลกูบอกว่ามันจะรู้อ่ามันไม่มีสติไงเวลาพูดอะไรเนี่ยจะไม่เข้าข้อเข่าอ่าเห็นไหมล่ะมันพยายามยุยุมึงให้มึงโมโหไงเห็นไหมล่ะ
ออกมาด่าไฟแลบดูจ้ะตอนนี้อยากให้ตอบโต้จ้ะ
อ่านั่นไงอยากให้ตอบโต้ไงนี่นะคะอืมไม่ได้เยาะเย้ยนะคะนะเราขายของได้เราก็ดีใจเป็นธรรมดาใช่ไหมล่ะบัดนี้ใช่ไหม
ไม่ไม่ได้ออกมาเยอะๆ
เอฟซี อืม
มาข้างถนนแบบมา
ไม่ได้ออกมาเยอะๆหมาข้างถนนนะคะนะไม่ได้ออกมาเยอะๆนะโน่นนานะคะนะเราดีใจเราได้ขายของใช่ไหมใช่ไหมโอ้ยตายแล้วเราก็ขี้เกียจคักมึงเนาะขี้เกียจคักขี้เกียจแน่พี่น้องโอ้ยเอามันนี่มึงโดนคดีแดงนั้นป่าสงวนนี่มึงเอ๋ยมันว่าแปดมือแปดคืนแหละมึงมานี่เออมันมึงยังบทนั่นอยู่ได้นี่มันยังไม่จบนะเรื่องของมึงมันแค่เริ่มต้นนะนี่กูจะบอกให้มึงเลยนะนี่อ่านะมันแค่เริ่มต้นนะนี่นะ เออมันแค่เริ่มต้นนะนี่
เอาอีกสิบก็มือก็เดือนหน้าแล้ว
อีกสิบก็มือกับเดือนนาแล้วครับพี่น้อง เอฟซี
หารุ่น
ทารุ่นแล้วครับมันนี้เอาแล้วแม่นกใส่กับปากดีแล้วมันนี้ ด่าไปทั่วบัดนี้ เออก็เป็นแบบนั้นไงครับ มักทนวยก็เอาเงินไปเรื่อยๆแล้วครับพี่น้องเอ้ยบัดนี้ โว้ตายพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืม เป็นไงเป็นไงมึงเป็นไงเป็นไงวันนี้เป็นไงมึงกูไม่ได้เยอะแยะหมาข้างถนนนะกูขายกางเกงกูได้มาเรียกกันมาเรียกกันมาค่ะสิบตัวสิบตัวสิบตัวสองร้อยค่ะมาเลยค่ะใส่แล้วแตกลูกนะคะเนาะ <coughs> อ่าเพิ่นได้เปรียบ เพิ่นได้เปรียบกว่าเอาแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี บัดนี้มันเย้ยๆเขาอะไรบัดนี้ เออเรื่องเรื่องของเจ้าของมันล้มล่อล้มล่ออยู่ พี่น้องเอ้ย เรื่องเจ้าของยังบ่แล้วอยู่บัดนี้ อ่ามัน <coughs> มันจะออกมาหัวอยู่เรื่อยๆมึงได้บัดนี้ ไม่ว่าจะเป็นอดีตสามี ไม่ว่าจะเป็นพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่เอาเบิดครับบัดนี้ <coughs> แต่มันมาซัวคักตัวนี้บัดนี้ บักอดีตสามีมันก็บ่จะเว้าซื่อๆได้นี่ อยู่ใครอยู่มันมันก็พูดแบบนี้ผมก็จะพูดวันนี้มันจบ เออ ความจริงมันอยู่ที่ผมไหนผมพูดความจริงนะ เออความจริงมันอยู่ที่ผมอ้าวครับมีเลสไนแล้วทีนี้ ความจริงอะไรล่ะ อ่ามันมีนัยยะนะครับพี่น้อง เอาแล้วครับเศร้าแล้วครับตอนนี้ อ่า จะหาเรื่องหาราวมันไง อิจฉา ว่ามันมีผู้สาวใหม่ไง ไปสืบรู้ว่ามันไปกับผู้สาวใหม่ไง เออนะ อืมทำไมมึงไม่ส่งเงินให้ลูกมึง ไปเลี้ยงลูกเขา พาเขากินเนื้อยงเนื้อย่างนะอืม นี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหมล่ะ <coughs> อิจฉามันบัด